เรื่องนี้ไปดูเหตุระทึกเงียบๆเปลี่ยวๆแป๊บเดียวดัง
นายพัฒน์วราวันอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ถนนที่ชลบุรีครับแล้วให้ดูอะไรเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย ฮะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรผ่านไปเมื่อกี้แวบๆอย่างกับซุปเปอร์แมนเลยเฮ้ยเฮ้ยไปดูอีกทีดิ ฮะฮะฮะ เฮ้ย ไม่ใช่ซุปเปอร์แมนมอเตอร์ไซค์ลากคนมาเฮ้ยเฮ้ยมันอะไรเนี่ยลากกันมาทำไม โอ้โหคุณลุงคนนี้แกขายน้ำอ้อยอยู่ข้างทางครับแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาขอยืมโทรศัพท์แกยืมไม่ยืมเปล่าครับมันเอาไปเลยครับลุงก็เลยสวมวิญญาณซุปเปอร์แมนเกาะมอเตอร์ไซค์ไม่ยอมปล่อยเพื่อจะเอาโทรศัพท์คืนมาให้ได้ครับดูโอ้โหมันลากแกไปเท่าไหร่เท่าไหร่แกก็ไม่ยอมปล่อยครับแล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ย
โอ้ยก็ลุงอะหลังก็เป็นอย่างนี้ไง
โอ้โหแผลเต็มไปหมดเลยครับอ้าวแล้วโทรศัพท์อะลุง <laughs> นี่ไงมันทนลูกตื้อลุงไม่ไหวมันเลยโยนโทรศัพท์ลุงคืนมาเลย <laughs> เป็นไงลุงสุดยอดไหม <laughs> โอ้โหสุดยอดครับแต่ทีหลังอย่าทำอีกนะลุงขอร้องอะโทรศัพท์เครื่องเดียวถึงกับเกาะมอเตอร์ไซค์ให้มันลากกันเป็นร้อยร้อยเมตรอย่างเงี้ยโชคดีนะเนี่ยที่ไม่เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต แต่ลุงสุดยอดมาละจ้าสุดยอด ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ลุงยืมโทรศัพท์หน่อยผมก็ให้บิดออกปั๊บผมจับข้างหลังมันมันบิดเร็วอ่ะผมก็ล้มมันก็ลากผมเลยร้อยกว่าเมตรมันก็โยนโทรศัพท์ผมก็ปล่อยมือมันก็บิดไปเลย
แป๊บแรกลุงเหมือนซุปเปอร์แมนดูชัดๆเหมือนจะเจ็บนะ
ขอขอบคุณคุณชัยพัฒน์วราวันจังหวัดชลบุรีเรื่องลุงเกาะมอเตอร์ไซค์
เรื่องนี้ไปดูความสนุกสุดมันที่ไม่มีเชื้อชาติมาขวางกั้น มันยังไงไปดู
สวัสดีค่ะ ชื่อนางนภพรฟอชอค่ะ อยู่อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี รถแห่
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ว้ายที่งานบุญกฐินที่อุดรครับก็เปิดเพลงกันคลึกครื้นโอ้โหแต่สาวๆที่อุดรเนี่ยเขามีแฟนเป็นฝรั่งกันเยอะครับฝรั่งก็เลยมางานด้วยแต่เปิดเพลงหมอลำอย่างนี้ฝรั่งไม่เบื่อกันแย่เลยเหรอเนี่ยโอ้ไอไม่เบื่อเหรอทำไมอ่ะนี่ไง โอ้ฮะฮะฮะโอ้โห โอ้โหเต้นอย่างมันเลยใครเคยเห็นไหมครับงานกฐินไทยมีฝรั่งเต้นกันอย่างนี้เนี่ยโอ้โหโอ้โหนี่อ่าอ่านี่ดูสเต็ปไอโอ้โหนี่นี่เป็นไง เอ้ยโอ้โห แล้วเสียงหัวเราะคิกๆเนี่ยนะครับก็เสียงภรรยาเขาแหละครับภูมิอกภูมิใจเหลือเกินที่สามีเต้นได้ขนาดนี้ แหมโอ้ดูดูเอาเอามีเอากล้องมาถ่ายด้วยครับนี่แหละครับเขาบอกว่าดนตรีไม่มีพรมแดนครับหมอลำกับฝรั่งยังผสมกันได้เหมือนเอาปลาร้าใส่แฮมเบอร์เกอร์โอ้แซ่บหลาย โอ้โหโอ้ยนึกว่าอยากกินส้มตำเหลือเกิน ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
แฟนกับเพื่อนเต้นอย่างสนุกสนานมันมากคนรอบข้างนี่พากันขำแล้วก็สนุกไปด้วย
งานนี้ชัดเจนว่าหมอลำไทยดังไกลไปทั้งโลกได้แน่ อ้าวโกอินเตอร์ครับพี่น้อง
ขอขอบคุณคุณณภาพรฟชจังหวัดอุดรธานีเรื่องฝรั่งเต้นรถแห่